ตัวนี้นะคะ ที่เวลาเสียบแล้วนะคะ มันเปิดไฟล์ไม่ได้นะคะ หรือว่าติดตั้งไม่ได้นะคะ ให้มาดูตัว ยู เอส บี นะคะของตัวเครื่อง อันนี้คือ ยู เอส บี ของอตัวกล้องนะคะ ส่วนอันนี้คือตัว ยู เอส บี ของตัวเครื่องนะคะ เราก็มาดูตรงนี้นะคะ ทางโรงงานนะคะ เขาทำแบบล็อกมาแล้วตัวนี้มันจะค่อนข้างหลวมนิดนึงเวลาเสียบนะคะ ให้ลูกค้าบีบตัวหัว ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ ให้มันแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็เสียบตัว ยู เอส บี ของตัวกล้องนะคะ เข้าไป เรียบร้อยนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูตัวกล้อง ถ้าเกิดไฟตัวนี้เป็นสีแดง แสดงว่ายังไม่เข้านะคะ ให้ตัวไฟตัวนี้เป็นสีฟ้านะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เมื่อเมื่อเสียบได้เป็นสีฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ลูกค้ามาติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะ โดยเข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์นะคะ Drive ยู เอส บี U ดี วี อาร์ แล้วก็อันสุดท้ายที่เป็น เอ พี เค นะคะ ตัวนี้ เราก็กดติดตั้งได้เลยนะคะ เมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นตัวแอปพลิเคชันตัวนี้มานะคะ สีแดงๆค่ะ แบบนี้ ถ้าติดตั้งได้แล้วเราก็เปิดตัวกล้องดูว่ามันใช้งานได้หรือยัง ถ้าตัวกล้องขึ้นมาแบบนี้นะคะ แปลว่ามันใช้งานได้แล้วนะคะ ก็ให้ลูกค้าไปดูที่สาย ยู เอส บี ตัวนี้นะคะ พยายามหาเอ่อเทปดำหรือเทปอะไรก็ได้นะคะ พันให้ตัว ยู เอส บี ตัวนี้มันแน่นไม่หลุดนะคะ ถ้าเกิดมันหลุดมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้เลย จะไม่ขึ้นตัวกล้อง ต้องหาเทปมาพันให้มันแน่นขึ้นนะคะ